วันนี้เนี่ยทุกคนผมไม่ได้เอา skill กดมาเลยนะ ก็เพราะว่าใน 4v4 แบบใหม่เนี่ยมันจะมีให้เลือก skill กด2 skill ถูกปะแล้วผมก็อยากรู้ว่าเอ้ยถ้าเราไม่เอา skill กดไปเนี่ยเราจะสามารถ ทำให้มันมี6 skill ได้ไหมนะก็คือ skill กดในเกม2 skill แล้วก็ skill ที่เราเตรียมไปอีก4 skill นั้นรวมกันเป็น6พอดีนะทุกคน ซึ่งถ้าเราเอา skill กดไปอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกแค่1ช่องถูกปะแต่ถ้าเราไม่มี skill กดเลยเนี่ยมันก็น่าจะให้เราเลือก2ช่อง หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนโอเคไปเจอกันในเกมเลย นี่เจอไวซะด้วยนะ สงสัยอยากให้ผมทำคลิปเร็วๆอะไรอย่างงี้ป่ะ สวย มาครับทุกคนมาลุ้นกันนะ เฮ้ยทุกคน ใส่ได้6 skill จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่ามี6 skill เลยนะ เดี๋ยว ถ้าผมอยากเล่นตัวชุบตัวเองก่อนทุกคน เล่นดีไหมวะไอตัวที่มันแบบฟื้นฟูเขาเรียกว่าชุบตัวเองได้เนี่ย โอเค เอาทุกคน โมโคผมหายเว้ย อ๋อสรุปคือใส่ได้แค่เต็มที่คือ5 skill จริงๆนะทุกคนไม่ว่ามันจะเลือกได้2 skill จริงๆนะทุกคนแต่ก็จะมี skill ใด skill หนึ่งหายไปนะซึ่งเป็นโมโคนะเว้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมโมโคถึงหายนะ อาจจะเพราะว่าผมเลือกโมโคเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจทุกคนก็ต้องรอดูอีกทีนึงเนาะ โอ้โหจะได้เต็มเลยว่ะ ไม่มีโมโครู้สึกแปลกๆเลยทุกคน เฮ้ย มาดิ ดูเลือดตัวเองนะ เฮ้ยไม่แตกสวย เอ้ยโอเคเอ้ยทุกคนมันชุบให้เราเองด้วยว่ะผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันชุบให้เราเองได้ ผมตอนแรกผมก็คิดว่าเราน่าจะต้องกดชุบตัวเองอะไรประมาณนี้นะ มาดิ สวย assist อีกแล้วว่าโอเคขอพันยานะทุกคน เลือดผมไม่มีเลยว่ะ30เองนะ ไม่เดียวก็แตกแล้วมั้งโอเคเพื่อนเก็บงานไปแล้วนะ เพื่อนเราน่าจะโดนว่ะทุกคน เฮ้ย สวย assist อีกแล้วเฮ้ย assist ทุกเกมเลยหรือไงวะผมเนี่ย โอเคด้านนอก เอานี่ของใครอะ โอเค ไม่ได้อะไรเลยว่าเอาตรงนี้ มาดิ สวยเฮ้ยเขายิงเพื่อนเรา down เลยเหรอวะตอนแรกผมนึกว่าผมจะได้ assist อีกแล้วนะถ้าไปมาเพื่อนเรา down เฉยเลยแล้วผมก็ไปยิงเขาแตกนะ ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงผมมันแตกหรือเพราะว่าผมเป็นหวัดนะทุกคนเสียงผมมันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าเสียงแตกหรือเป็นหวัดนะแต่ก็อาจจะเป็นหวัดมั้ง ผมคิดว่าเสียงผมไม่น่าจะแตกหนุ่มไปได้มากกว่านี้อีกแล้วนะมั้งนะทุกคน <laughs> มันอาจจะอีก2 ปีอาจจะแตกก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆกับเสียงตัวเองนะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แบบฮะนี่เสียงผมจริงหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะซึ่งเวลาฟังในไมค์เนี่ยผมก็เวลาตัดคลิปผมก็ได้ฟังเสียงตัวเองนะผมก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะฟังดูแปลกแต่ไม่มากขนาดนั้นนะทุกคนอุ้ยผมชาร์จเลยงั้นน่ะ เฮ้ยมีคนเข้าหลังนู่นไปเร็วจังวะเฮ้ย ดูดิ สวยอ้าวอยู่ๆลุกขึ้นมาเฉยเลยวะอะไรวะ ที่ชุบตัวเองก็ไม่มีนะคน หรือเกมอาจจะ delay ก็ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้2 kill แบบชิวๆนะทุกคน ได้2 kill แบบไม่เสียเลือดเลยอะไรประมาณนี้นะ ไหนวะด้านล่างเหรอ ไม่มีเหรอตรงไหนนะทุกคนในนี้ปะน่าใช่นะทุกคน สวย เฮ้ย 3-0 แล้วเหรอวะทุกคนชิวเกินนะผมก็ไม่คิดว่ามันจะชิวขนาดนี้ไงโอ้โห ต้องอย่างว่าทุกคนคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบเขาเรียกว่าไขข้อสงสัยให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ถ้ามันเร็วเกินเนี่ยผมก็จะเล่นให้ดูอีกเกมนะเพราะจากที่ผมดูเนี่ยมันเพิ่งไม่กี่นาทีนะในแอปอัดของผมเนี่ย5 นาทีอยู่มั้ง <laughs> ไม่น่ามีคนนะผมว่าวิ่งไปเลย ไม่มีจริงๆว่ะ เฮ้ยด้านล่าง โอ้โหมีโมโคเสียดายจัดสวยเพื่อน อุ้ยโอ้โหผมก็ได้ยินเสียงจากไหน อุ้ยเจ็บเกินนะเดี๋ยว โอเค ได้อยู่เว้ยทุกคน นี่พันยาแล้วก็ฮิวเลือดไปด้วยนะทุกคน ผมคิดว่าเลือดเราน่าจะเต็มนะ มา อีกสักทีว่าเพื่อน เอ้ยด้านหลัง อ๋อเขาไม่โผล่มาหาผมละเฮ้ย ไหนแล้วอะ ด้านล่างแล้วมั้งทุกคนผมว่า น่าจะด้านล่างนะ โอเค นี่ไงเจอละ แต่ว่าผมวิ่งไปปาระเบิดน้ำแข็งนี่น่าจะโดนแบบเต็ม damage อยู่นะ โอเค เอาไป โอ้ยนี่ไง สวย แล้วก็ได้ kill นะผมเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ MVP นะเพราะโอ้โหยังไงยังพูดไม่ทันขาดคำเลยทุกคนผมก็จะบอกว่าเพราะว่าตาสุดท้ายเนี่ยเพื่อนเราเก็บไปค่อนข้างเยอะเลยนะไปคนเนี้ย โอ้ยคนถ้าเป็นดาวสีส้มอยู่แล้วผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ โอ้โหดูดิ แล้วมีอะไรที่ผมนำคนอื่นหรือเปล่าว่าแบบเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะมันมีไหมวะ อ๋อนี่ไงคนผมพันยาเยอะสุดเป็นไง อย่างน้อยก็พันยาแบบที่หนึ่งอะครับนะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ MVP แต่ก็แบบ เว้ย พันยาก็เยอะสุดในทีมอะครับไม่รู้จะพูดทำไมทุกคน <laughs> โอเคว่าคลิปมันสั้นไปเว้ยไปเจอกันอีกเกมนึงเลยนะ จริงด้วยครับทุกคนโมโคผมอยู่อันสุดท้ายทุกคนเห็นปะมันก็จะหายไปเลยเว้ย เดี๋ยวทุกคนดูนะเนี่ยตอนนี้มันยังมีอยู่เห็นปะมันยังมีอยู่4 skill นะที่ผมเอามา แต่พอผมเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยโมโคผมจะหายเพราะว่าผมเอาโมโคเนี่ยใส่บนตัวสุดท้ายทุกคน ซึ่งก็ โอเคนะทุกคนผมว่าเขาเรียกว่าไงถ้ามันใส่ได้6 skill เนี่ยเกมมันก็คงไม่น่าเล่นถูกป่ะใส่ได้5 skill เนี่ยผมก็ว่าโอเคเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วนะสำหรับโหมด CC นะทุกคน มาแล้วเกมเนี่ยผมเป็นวัยรุ่นยิงหัวไงประเด็นน่ะ ผมอยากยิงหัวว่ะมา อยู่ไหนหมดเพื่อน โหไหมนี่ไง ไม่โดน ไม่โดนมาดิ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย โอ้โห โอ้โหไม่โดน โอ้โหคนนี้ มาแล้วทุกคน อู้โดนมีดฟันทุกคนผมโดนมีดฟันมาดิ มาดิเอ้ยอู้ทุกคนฟันโคตรแรงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย
Double kill.
โอ้โห ไม่เข้าหัวเลยว่า ยิงลมคมกริบเลยนะผมเนี่ย <laughs> ว่าทำไมคนอื่นเขายิงหัวง่ายจังวะทุกคน ผมยิงไม่โดนเลยว่ายิงหัวเนี่ยมาแต่ผมไม่ยอมแพ้เว้ย มาเจอดีเซอร์ผมหน่อยว่าเกมเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอวะทุกคน โอ้โหล่อไปหนึ่งตัวแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน ลงไปเพื่อน
First blood.
มาดิ หลังบ้านมีหนึ่งตัวทุกคน โอ้โหเขาไม่โผล่ว่า มา ไม่ได้ดรอปมาดิ อุ้ยด้านบน บนนู้นก็มีหนึ่งตัวทุกคน โอ้เสียดายว่ายิงไม่เข้าหัวนะไม่ได้ยิงไม่เข้าหัวยิงไม่ได้นะยิงไม่ได้เลยมาดิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเว้ย ไม่เข้าหัวเฉยเลยว่าเลยหัวซะนะทุกคนด้านบนเพื่อน เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยไปมาเก็บสีเนี่ยทุกคนคนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง เพื่อนด้านหลังเพื่อน บนหลังคานะ
Double kill.
สวยระเบิดมือว่ะ โอ้โหเกมนี้เหมือนเล่นกัน3คนนะคนเหมือนผมเข้ามาโยนเกมอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ไม่เหมือนเราผมว่าใช่เลยแหละนะมาผมยิงหัวโชว์อีกเกมนึงไง แล้วผมไม่ยอมแพ้มือแค่นั้นแหละ น่ามีตัวนะทุกคนมาดิ โอ้โหไม่โดน มา ผมก็เขาเล่นลูกซองทุกคน มีชาร์จเลยนะงั้นน่ะไม่ไหวละมาดิ โอ้โหยิงไม่ทันนะ ด้านล่างนู่นเหรอวะ
First blood.
มาดิ ไอ้วอโอ้โหไปนู่นแล้วทุกคนลากไม่โดน ตรงนี้มีไหมวะเนี่ย เราน่าจะลงไปได้อยู่ทุกคนผมว่า ไม่โดนมาดิ เปิด skill เฮ้ยไม่แตกเฮ้ย skill ป้องกันขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน ครับ ครับโอ้โห skill มันป้องกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
Triple kill.
โอ้โหเสียดายว่ะทุกคน เขาเรียกว่าไงแทนที่ผมจะได้แบบโอ้โหยืน act แบบไว้ยิงหัวให้คนดูได้แล้วอะไรอย่างงี้นะ ยิงได้ทุกคนแต่ไม่แตกโอ้โหมันกัน damage ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนทำไมเวลาผมเล่นมันกัน damage อะไรไม่ค่อยได้เลยวะ <laughs> โอ้เกินนะ เจนหน้าน่าอยู่ในบ้านยังไงทุกคน ไม่โผล่มาเลยว่าเอ้ยเพื่อนเราดาว
First blood.
อุ้ยด้านข้างนี่ปะนี่ไง สวยกดหมดแม็กเลยว่าจะเข้าหัวนะนี่ไงไม่ถือว่าสำเร็จไปทุกคนยิงเข้าหัวแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนดาวจีนเพื่อน ไม่โผล่ว่ะผมชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอเคเฮ้ยกดชุบไม่ติดเนี่ยด้านหน้าผมปล่อยเลยเพื่อน3ตัวนี้ผมจอง บริการเองนะเอ้ย นี่ไงเต็มหัวนะ โอเคแล้วเกมนี้ผมมาไงเกมเนี่ยเก็บ4โชว์อ้าวเก็บ3ก็ได้งั้นน่ะ กำลังไปเพื่อนไม่ดิ เอ๊บโอ้โห ตัวสุดท้ายก็ยังไม่ติดหัวทุกคน โอ้โหเกิน ท้อทุกคนไปวิ่งไปเลย วิ่งลงน้ำดีกว่าทุกคนเอ้ยเดินได้ด้วยว่ะไปลงน้ำดีกว่านะ ไม่ไหวแล้วว่าโอ้โห ลงไป <laughs> เดินลงน้ำได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ก็คอนเทนต์นี้นะทุกคนเป็นคอนเทนต์ที่แบบผมสงสัยแล้วผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะนี่ขึ้น rank แล้วนะทุกคน ไปกดเร็วๆเลย rank Diamond นะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนเป็นคลิปที่แบบชิวๆนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วก็ที่ผมโยนเกมเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเราตึงอยู่แล้วนะทุกคนดูจากทรงเนี่ยก็น่าจะเล่นเป็นทุกคนเลยนะผมก็เลยแบบ ไม่ได้โยนเกมหรอกก็พยายามเล่นเต็มที่นะแต่ผมอาจจะติดเล่นเป็นนิดนึงนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็รบกวนกดให้ผมเลยนะจะถึง900 sub แล้วนะเว้ยแล้วก็จะไป1,000 sub กันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะทุกคน